ครับตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS
พวก
ถ่ายเลยวะ
Hardcore Part ที่2นะฮะ
เอเซ่เอา
ครับ
ไอเซิร์ฟที่มึงอัดเมื่อวานมาเล่นเด้
ทำไม
จะลองเล่นดู
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เอาไอพีมาหน่อย
อ๋อ เซิร์ฟที่ผมอ่านเมื่อวานน่ะเหรอ
อ่า
เซิร์ฟแต่ยังไม่ได้ลงนะคลิปอะเดี๋ยวไปลงตอนเที่ยวอยู่
เอ้ยเอามาหน่อย
เอาไปทำไมอะ
ลองเข้าไป จะลองเข้าไปเล่นดู
ไม่สนุกหรอก นะ
โอ้ไม่สน
เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวอัพคลิปไอ้นั่นก่อน อัพ
ดู แล้วนี่ไป
ชื่อ
อือหือภาษาอะไรวะกว่าไม่ออก
กอไก่
เอาไอพีมา
เดี๋ยว
ถามหน่อยสอบเสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะ อะไร
ก็เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยรู้แล้ว3 วันจบ
ใคร
เกษียณ
วิสินสอบวันนี้อยู่นี่ไง
อะไร
แล้วก็ไปเที่ยวไปเจอกันยาวอ่ะ สวัสดีพี่น้อง
พอเวลาที่แกปุ๊บก็เที่ยวเลย อะไรประมาณนั้น
ฮะ อะไร
เปิดวันที่3 เดือน 2เริ่ม
วันออกด้วย
ขนาดนั้น
เบื่อง เดี๋ยวดู IP ให้ แต่ผมเขียนใต้คลิปนะ
ตั้งเร็วร้ายขนาด
โอเค คือที่ถ่ายเมื่อกี้มันไม่ติดอะ สกินมันหลุดก็เลยไม่ได้ทำ
ค่ะ
โอเค ลุยเหมือง โชคดีเจอเรวีนแถวบ้านเลย
โอ้มีการประจานเกียงในเซิร์ฟสตูดิโอด้วยนะมึง
เฮ้ยโย
คลิปที่
โอ้ยล่วง ก็ต้องทำทางลงไป
ดูคลิปที่เลยของเราอะ
รู้แล้วกระตุกขี้เกียจดู
ชึบ
เอ๊ะไม่ค่ะเวลาใคร
อะไรนะ
ใครเทคยูแพ็กเหรอ
คิดได้
ใครเทคยูแพ็ก
ทำไม
อ่ะทำเฉยๆจะไปหาโหลดมา
จะช่วยแพ็กพี่ลุย
แล้วพี่ลุย ลุยคุงเทคยูแพ็กหรือไง
ไม่ใช่ ลุวี่ดักเวิลด์
ลุยแจ็คเวิลด์
มันน่าจะมีอ่ะ เห็นชื่อประมาณนี้แหละ
เขียนมาดิ
เวอร์ชันอะไรวะ
เดี๋ยวดูให้เลยแล้วกัน
อืม
เออลูวี่คุงดักเวิลด์
ลุยคุงอะไรนะ
วีดักเวิลด์ วีดักเวิลด์
ลูวี่คุงดักเวิลด์
ลุยคุง
เฮ้ยไม่ต้องใช้ไปดินะ
เซิร์ฟไล
ลุยคุงแจ็คเวิลด์
อันนี้ไม่ใช่ IB เซิร์ฟพี่พีท
สี่เอ้ย สี่จุดนะ โหลดจากไหนวะเนี่ย
หาดูดิ โอ้ยกาวิลทับ
หากัน ครับ ผิดโอ้ ไหนวะ
ไม่รู้หาโหลดยากปะนะไม่เสียงเขาให้มา เฮ้ยทางขึ้นหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้ยทางขึ้นนะ ใหม่พี่พีทเป็นไร
มัน
อะไรลูกพี่นักนี่คือ
โอ้
คือ texture pack คือ texture pack ไม่ใช่
ไม่รู้เรื่องอะไร
IP
ไม่ไม่เคยจะขอไอ้ตัวมึง
โอ้ยอีกแล้วล่วง โอเค เดี๋ยวก็เอาไปแปลงไฟล์ที่นู่นเลยละกัน <coughs> นิวที่เท่าไหร่ครับคุณนิ
ฮะ
นิวที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
อะไร วันนี้วันที่28
โอเค โห โคเยอะเวอร์กองหนึ่งแล้ว ใน single hardcore
เติมมันเดอร์แมนโดหมดใหญ่โปรเทคเนี่ยดูแบบ
โล
เลย
นี่ จะโหลดไป 1.24
ใช่ 1.24 แต่ใช้ได้เหมือนกัน
ยับ อืม โอ้ย ปากไป กดวางแม่งเลย ง่ายสุด ใช่ไหมพี่ ใช่ไหมเคซี่
อะไรวาง
วางพีท แม่งน่ารำคาญ เออตี้อยากได้ไอ้เนี่ยอะไรวะ1.3 1.4.2มึงอ่ะไอ้ย มึงมีมอดเอ็กเลป่ะ1.4.5
ทำไมอ่ะ
อ่ะอยากได้
สอนลงไหมอะ
อืมอืม เฮ้ยอันนี้ อืม เออจะว่าไปบินไม้ครับไม้ครับแบบจาดีวะ เมตาเมตา
ลงเหมือง
เอามีเลยเมตาเม
Meta INF
เออ
ไม่มีแสดงว่าลบไปแล้วไง
แต่ทำไมลงแล้วกด X แล้วมันสแกนไม่ได้วะ
ยังไม่ได้ลงมอดโหลดเดอร์ดิ
งง มอดโหลดเดอร์มอดโหลดเดอร์ก็ไอ้นี่ไงตอนพี่ลง SKV มันก็มีให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออ มั้งไม่รู้ไม่เคยดู
เนี่ย modloader.txt
แล้วก็ลงไปใช่ปะล่ะ กดเองไม่ได้แต่หน้าจอไม่ดำใช่ไหม
อ่ะ
ลงผิดแล้วมั้งน่ะ
คงประมาณนั้น ก็กดเข้าตกมอด กูก็เห็นมอดอันอื่นเนี่ยกูใส่เกลเข้าไปแล้วเนี่ยไม่เห็นได้เลย
ใส่ทำผิดแล้วมั้ง
ประมาณนั้น
ทำอะไรดีอ่ะ
ลูฟี่คุงเวิลด์ ยอลันดาอีกา
เออ สร้างบ้าน
อ่ะ เออจะว่าไปมึงอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
โอลีมาแล้วค่ะ
รับอากาศที่เหลือ
<sighs> พรุ่งนี้ตื่นมาก
วันหนึ่งใน channel ผมมาเห็นด้วยล่ะเมื่อวานอ่ะ
็ ประมาณ
มันประมาณ 3,300 คนใช่ป่ะ
ทำไม
ตอนนี้ 3,345 ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ อ้าว 4 พกแล้ว อ้าว เออ 4 พก
ช่างมันเถอะ channel คนอื่นไม่ค่อยสนอะสนแต่ channel ตัวเอง
ชู กินยา
เพราะเดี๋ยวนี้ถามหน่อยพี่ใส่ intro ไหมก็ไม่ใส่
คิดว่าผมใส่ไหมล่ะ
ฮะไม่ใส่พี่
เออ
เจสซี่ต้องไปดู channel เก่าพี่อะโอ้โห
อินโทรอย่างยาก
เออแม่งภาพนิ่งๆเพลงโคตรยาวไอ้สัส
ตัดไม้ ตัดไม้ต่อ บ้านเราเล็กเท่ารูหนูอีกตอนนี้
ไม่สร้างเป็น home zone เลยไว้สัส
บ้านผมเล็กจะตาย
อ๋อเล็กของมึงนะทุย ผมไม่เล็กนะครับเจ สซี่บอก
I am not small
เอ้ยทำไมหาไม่เจอ
ที่ตัดไม้พังแล้วอะไรวะโอ้โหชูค่าเคล การโดมจิตญาณ เคลก็อ้าวไม่ใช่ ว่าแล้วต้องเป็นลาวา
เออ ใส่ทีเดียวขึ้นเลย จอน
อะไรใส่ขึ้นเลย
เมื่อกี้พี่ก๊อปผิดไง
ก๊อปอะไร
อ่ะก๊อป texture pack
ก๊อปอะไรล่ะ
ก็ texture pack ไง
อ๋อไปใส่อันไหนอ่ะ
อ่ะเปิดเปิดไอ้นี่ ทั้งโฟลเดอร์ดาวน์โหลด โอ้ยไม่เออเนี่ยแหละกูดีใจแย่
ฮึบเจอฮึบเจอ ฮึบเจอ
เออว่ะ texture ของพี่ลุยมันดีจริงๆ Empire Map Empire Map เอ้ยโอ้โห โอ้โห texture pack พี่ลุยนี่สุดยอด
ฮึบเจอ
ลายเต้นบุ๊กเอ็มอะไรเนี่ยเอ็มมอรัลเยแค่เอ็มมอรัลเออร์เลอร์
ไม่หรอ อ๋อใช่ใช่
เอออย่างอื่นไหม
ก็เพราะว่าพี่เขาตอนพี่เขาทำยังไม่มีเอเมรอนไง
แล้วเองอะเออร์เลอร์ไหม
ไม่ error เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะผมไม่ได้ใช้ texture pack นั้นอยู่ไง
ลง แล้วใช้อ่ะ
ถ้าใช้ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยดู ถ้าใช้ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แตะเอเมรอนหรอกนะ
อืม ดูบล็อกเอ็มมอรัลดิ เออร์ลี่ดาเมจแอนวิลแอนวิลน่ะเอ็น
เว้ยผิด
เอ็มมอรัลออกเออร์เลอร์ โกโก้โกโก้เออร์เลอร์ ที่เหลือไม่ error
โอเคได้หนังสือมา2เล่มครับโอเค
ชอบพี่ลุยเอ้ยชอบไอ้เนี่ยชุดเกราะพี่ลุยว่ะแต่ยุค
เออเท่ มีหมวก
มึงไอ้พี่แก ลองใส่ลองใส่ไอ้นี่ดิอะไรวะ
ชุด ด้านหลังมันจะเหมือนพี่ลูวี่เลย
พี่กับพวก อ่าฮะ ต้องใส่ texture pack โอ้โหใช่เลยลุยคุง
ใน hardcore ผมยังไม่มีเสื้อเกราะ ครับ
Black wool obsidian น่ะแครอทเออ เอ้ยเดี๋ยวมาลอง
พวกของใหม่ๆ error หมด
อ่า iron อีกก็ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนแท่งทองอะแท่งทองในแหละในพวกการ์ตูนอะเออ หรือแบบแท่งเหล็กอะ
วุ
เท่ดิ
โอ้ตรงนั้น
โห
น่าสร้างบ้านว่ะ
ไอ้แท่งยาไม่ error ว่ะโชคดีจริงๆกูชอบ texture pack พี่ลุยก็ตรงเนี้ย
ชึบ
แต่กูว่ารู้ป่ะอะไรดูยากใน
ชึบ
texture pack พี่ลุย
ชึบ ชึบ
รู้เปล่าอะไร
ชึบ ชึบ
ของ ที่ดูยากที่สุด
ของที่ดูยากที่สุดก็คือผมไม่เล็กนะครับอันนั้นแหละ
กล่อง ไม่กล่อง กล่องโต๊ะครับเตาเผา
มันคล้ายกันมันคล้ายกันรูปร่าง
มึงเหี้ยสีแม่งเหมือนกัน
ไอ้เตาเผากับโต๊ะคราฟอะคล้ายกันมาก แต่ผมว่าไม่เห็นดูยากเลย
เออรู้ว่ามันไม่ค่อยดูยากเนี่ยยัง รู้ว่าอะไรก็ตอนที่แกเป็นอะเดี๋ยวกูโยนดาเพชรทำไมวะ
ไม่รู้ สายเอาไปทำนาเกลือมั้ง
โอ้โห redstone พี่แกเขาเปลี่ยนแบบแล้ววะ
ชึบปึ๊บ
กูจำได้ตอนนั้นมันยังเป็นก้อนกลมๆอยู่เลยเหี้ย ตอนนั้นกูจำได้กูเห็นแม่งเป็นก้อนกลมๆเยอะ ว่า texture pack พี่แกก็สวยดีนะ
งั้น
ไม่มันอยู่ที่ว่าคนมันชอบอ่ะ
อยู่ที่ว่าพี่รู้วิวทำสวยเปล่าสรุปออกมาไม่สวยเลย
ช่างมันยังไงก็ใช้ได้ ยังดีกว่าไม่มี texture pack ใช้
เออ ใช่
จริงไหม ตามจริงอะไม่โดกูคราฟอะแต่โดกูคราฟแม่ง error
ดูครับผมว่า
ขนาดลงเป็นขนาด
สโตนมันดูสีแปลกๆเลยไม่ใช้
โอ้พี่รู้วิแตกมาไหม
ไม่
แม่งเหมือนรูในไอเนี่ยอะไรวะหินในดีเอ็นอะเอะ
นี่ขุดบล็อกอะไรมากบให้มันเป็นสี่เหลี่ยมรูปร่างเนอะ
โหไม่แตกต่างอะไรกันเลย โอ้โห stone monster egg cobblestone monster egg stone เยเค stone สีไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันเลย
ฮึบ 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 ฮึบ
อืมพี่ลูวี่ป่ะ
กับ
เออพี่ลูวี่ครับ คุณจะ แบบโอ้โหไอ้พวกบล็อกที่มันใช้งานเนี่ยครับมันต้องเป็นสีแดงตลอดครับ
เออก็เพราะว่านะครับสีแดงมันเป็นสีของรายการ
เห็นมึงชอบ
KLPPKS นะครับ เขาก็เลยยกย่องมานะครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกี่ยวครับเถียงผมไหมครับ ผมเป็นเจ้าประวัติศาสตร์แห่งการมั่วเลยนะครับ
เกี่ยวครับ นะครับแสดงว่าไอ้ประวัติคริสต์มาสมันก็มั่วใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วครับ
ว่าแล้วครับไอ้เหี้ย
เคลจากด้านบนดีกว่าครับ คุณในน้ำมันช้า
ไม่ก็กันไม่ได้ไหม
เอา
ปริมาณครับพูดเต็มที่ ไหนดู Nether wart ฟูดวูดสแลบ ฮะ ชิป ชิปวายโอ้ ว่าไดมอนด์พี่แกเท่ดีว่ะ
อุ้ยทัน
เทคเกอร์แพ็กพี่แกไม่ error ดีนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ้ยเป็นโกโก้ปีเนอะต้องตีเรียกนึกว่าโกโก้ปี
ทัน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  เออฮึบเชื่อทันแล้ว
แท็บแท็บ ตัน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 เบบี้ออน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 ดูดูดู เจอเจอเจอ
เฮ้ย ฮึบ
เจอ
เชื่อ
เจอเจอ
ทันอีกแล้วช่างมันเถอะไม่ทำแล้ว
เจอเจอหาที่เป็นยังไม่ยาว
คุณทำไมคุณต้องมาร้องเพลงในรายการผมทุกรอบเลยวะ
ยังไม่ ไม่ตูนกับมันเป็นนิสัยนะครับชอบมาร้องเพลงในรายการคุณครับมันหนุกชอบแกล้งคน
เดี๋ยวผมไปร้องเพลงบ้างดูดิใครจะชนะ มาดูคิงกัน
ไม่ต้อง โอ้ใครอยากฟังใครอยากฟังร้องเพลงก็ไปดูคลิปไอโอลิมาเดียวกันผมไป
เขาแบบผมร้องแล้วอุดหูเลยขนาดนั้นเลยไม่ใช่ละ
ร้องมั่วดิ
ไม่ได้ดูที่ทำผม
เออ มันขี้เกียจฮะอีอันนี้นิสัยขี้เกียจอยู่ละ
ผมก็ดูนะแต่ดูแป๊บเดียวดูตรงเพลงอย่างเดียวไม่ได้ฟังพี่ร้องเลย พอเริ่มมาประมาณ10 วิอะผมปิดเลยครับ
ดูรูป
เป็นเพลงอยู่เลยครับ ปิดเลยครับ
เออ แต่มันร้องกูก็ร้องจริงๆกันเลย
นี่ผิดไม่เยอะหรอก
ไม่เอาจริงๆกับ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็
จริงนะ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ปลูกชุกเคและทำบ้านหลังคามาครึ่งนึงแล้วก็กบด้านโน้นหาแร่มากมายเดี๋ยวเก็บของกัน
ฟัก และประเด็นคือไอ้เนี่ยอะไรวะ
อะไร
กูเปิดอะแล้วเสียงแล้ว
เสร็จแล้วสวัสดีครับ
ร้องอ่ะเออ
สวัสดีครับ